ทะเล สวยสวย น้องเล่เล่นกับใหญ่ตากแดด
레 엄마, 너 집.
ใส่รองเท้ายายัง เอาให้ย่าลูกย่าจ้าเอารองเท้า
할머니 신발 주세요.
ยา เลโมชิตา ใส่มันเข้ากับดังเลยนี่แว่นตานี่ <laughs> เย็บปะ เน่นั่นเย็บปะ
사진 빨리 찍어, 레 엄마. 아, 힘들다 힘들어.
<laughs>
내 양경.
보세요, 엄마.
เอาเล่นเซิร์ฟ
마지막이에요.
เล่นกระดานเลื่อน
응? <laughs> 그러니까. 또 밤에 보는 거랑 낮에 보는 거랑 틀리죠. 아니 우리 어디 요렇게 바로 또 여기 해변 내려가는 계단이 있어요 또.
น้องเล่บาย บายก่อน บายบายก่อนลูก